สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการแกะกล่องรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่จาก HOKA นะครับ และรุ่นนี้ก็คือ นี่ HOKA Skyflow รองเท้า Daily trainer รุ่นใหม่ที่อัปเกรดโฟมขึ้นมาได้อย่างน่าสนใจนะครับ และสำหรับรองเท้ารุ่นนี้จะเป็นอย่างไรเรามาทำความรู้จักกันในคลิปวิดีโอนี้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลย ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR TODAY กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY นะครับ เอาละสำหรับ HOKA Skyflow รุ่นนี้นะครับผมก็เป็นรองเท้าวิ่งตระกูลใหม่ของทาง HOKA เลยนะครับผมก็จะเป็นรองเท้าวิ่งที่เรียกได้ว่าอยู่ระหว่างกลางนะครับ ระหว่าง Bondi ที่มีการ support สูงสุดนะครับ ใช้งานเป็น Daily Trainer ได้นะครับ กับรองเท้า Clifton นะครับผมที่จะเป็น Daily Trainer เช่นเดียวกันนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยจะเรียกว่ายกระดับจาก Clifton ขึ้นมานะครับ ให้มีความพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็ปรับปรุงโฟมใหม่นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับโฟม Super Critical อี วี เอ นะครับ ที่เป็นการขึ้นรูปทำให้โฟม อี วี เอ เนี่ยมีความนุ่มนะครับ มีความ firm มีการตอบสนองไวกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็โฟม Super Critical อี วี เอ เนี่ยได้ถูกใช้งานไปในรองเท้าวิ่ง HOKA Mach หกนะครับ ที่เป็นรองเท้าวิ่งสำหรับสายใส่ซ้อมน้ำหนักเบาของทาง HOKA ก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบที่หนาขึ้นกว่า Mach หกนะครับ เพื่อทำให้มีการใช้งานได้ในทุกๆวันมากขึ้น แล้วก็รองรับกับนักวิ่งนะครับ คนที่ต้องการความต้องการแบบว่ามีการ support ที่มากขึ้นกว่า Mach หกแต่อยากได้โฟมที่ตอบสนองได้ไวอยู่มากกว่าตัว Clifton ไนน์นะครับผมก็จึงออกมาเป็น HOKA Skyflow รุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็พื้นจะเป็นโฟม Super Critical อี วี เอ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มาในรูปแบบเต็มความยาวเท้านะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีสีที่แบ่งระหว่างชั้นโฟมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแค่ทาสีเฉยๆนะครับ ซึ่งก็จะมีการดีไซน์พื้นชั้นกลางแบบใหม่นะครับ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการรองรับ แล้วก็ในเรื่องของการ transition การวิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้งตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวด้านในนะครับ เราจะเห็นได้ว่าช่วงอุ้งเท้าเนี่ยจะมีความเรียบพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีการดีไซน์ที่แบบว่าเอาไว้เพื่อการวิ่งรองรับแรงกระแทกต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวโฟมนะครับด้านข้างนะครับ ตัวเทคโนโลยีของทาง HOKA เนี่ยเขาจะเรียกว่า Active Foot Frame นะครับผมก็คือจะช่วยในเรื่องของ การประคองเท้านะครับ ก็จะสูงขึ้นมาจากพื้นชั้นกลางครับ ปกติพื้นชั้นกลางจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของ HOKA เนี่ยเขาจะทำการออกแบบให้มันสูงขึ้นมานะครับ เอาไว้ช่วยประคองส้นเท้านะครับ ให้อยู่ในเท้าในขณะที่วิ่งนะครับผม แล้วก็มาในรูปแบบปลายเท้าโค้ง แล้วก็ส้นเท้าโค้งนะครับ ก็คือ Meta Rocker ที่เป็นเทคโนโลยีประจำของทาง HOKA จะช่วยในเรื่องของการวิ่งอย่าง smooth ลื่นไหลนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะมีพื้นสูงอยู่ที่ส้นนะครับ สี่สิบมิลลิเมตรหน้าเท้านะครับ สามสิบห้ามิลลิเมตรมี drop อยู่ ห้ามิลลิเมตรนะครับผม ส่วนของ upper นะครับก็จะเป็นผ้าตาข่าย Krill Jacquard นะครับ ก็จะเป็นผ้าตาข่ายที่ติดต่อกัน สอง ชั้นนะครับ ก็มีรูระบายอากาศเนี่ยตามรูปแบบต่างๆ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นรูโป่งแบบรองเท้าวิ่งที่สำหรับสายทำความเร็วขนาดนั้นนะครับผมก็จะดูแล้วมีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยก็มาพร้อมกับความหนาพอสมควรนะครับ รอบๆข้อเท้าก็มีความโค้งนะครับ หลบข้อเท้าก็น่าจะช่วยในเรื่องของการสวมใส่ความรู้สึกต่างๆนะครับผมแล้วก็ตรงส้นจะเป็นแบบยื่นออกตรงหลังเท้าลักษณะเดียวกันกับ HOKA Clifton Nine นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการสวมใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับ Heel Pull Tab สำหรับช่วยดึงเวลาสวมใส่นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมี Heel Counter แข็งๆวางอยู่นะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะมีคำว่า Skyflow ที่เป็นจุดสะท้อนแสงนะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีสัญลักษณ์นกนะครับ เป็นจุดสะท้อนแสงเช่นเดียวกันนะครับ ตรงกลางเท้าก็จะเป็นโลโก้ HOKA นะครับ ที่เป็นจุดสะท้อนแสงเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็หลักๆก็จะมีจุดสะท้อนแสงอยู่ไม่กี่จุดนะครับ ก็จะช่วงหน้าเท้าตรงนี้นะครับ หลังเท้าตรงลิ้นรองเท้านะครับ ตรงกลางเท้าแล้วก็ด้านหลังด้านข้างนะครับผมก็โดยรวมนะครับ upper เนี่ยก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ วัสดุค่อนข้างพรีเมียมนะครับผมในส่วนของพื้นชั้นนอกนะครับ ก็มาพร้อมกับพื้นชั้นนอกยางที่เขาบอกว่ามีความทนทานมากขึ้นนะครับ โดยการวางรอบๆเท้าก็จะสังเกตได้ว่าตัวยางเนี่ยจะมาในรูปแบบที่หนาแล้วก็มาในจุดที่สัมผัสกับพื้นได้เยอะนะครับ แล้วก็รวมถึงบริเวณอุ้งเท้าด้านในเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับผมความกว้างของพื้นชั้นกลางของ HOKA เนี่ยเขาจะกว้างมากนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของอาการวิ่งนะครับ ความมั่นคงลงได้อย่างเต็มเท้า แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะมีความโค้งแล้วก็วางตรงส้นเนี่ยค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจว่าจะมีความทนทานแล้วก็ยึดเกาะได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความโค้งอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีนะ ไม่ได้แบบว่า aggressive หรือว่ามีความโค้งองศามากๆนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการแบบไปสบายๆนะครับผมก็รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็ถูกออกแบบมาใช้งานใน ทุกๆวันนะครับ มีโฟมที่เป็นแบบว่า Super Critical อี วี เอ เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการตอบสนองได้ดีกว่าโฟม อี วี เอ ปกติทั่วไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับด้วยความที่มีพื้นหนาขึ้นเนี่ยน้ำหนักโดยรวมของทั้งรองเท้าคู่นี้นะครับในไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส นะก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่แบบยังรับได้กับรองเท้าวิ่งแนว Daily Trainer นะครับที่สำหรับใส่ซ้อมในทุกๆวันนะครับผมสำหรับ Feeling จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคงต้องไปลองสวมใส่วิ่งกันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวให้ทุกท่านได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ HOKA Skyflow เนี่ยนะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมที่ร้าน HOKA Experience Store ทั้ง สาม สาขานะครับ แล้วก็รวมถึงร้านตัวแทนจำหน่ายอย่าง Left Runner นะครับ แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอื่นๆ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของทาง HOKA ด้วยนะครับผมก็จะเป็น hoka dot rev dot co dot th นะครับผม ใครที่แบบว่าสนใจก็สามารถเตรียมตัวนะครับวันที่หนึ่งไปซื้อหาซื้อกันได้นะครับผมส่วนใครที่รอรีวิวเร็วๆนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ติดตามกัน ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ HOKA Skyflow รุ่นนี้นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งตระกูลใหม่ของทาง HOKA ที่เกิดขึ้นมานะครับ เป็นรองเท้าวิ่ง Daily Trainer หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับ เดี๋ยวทางผมจะเข้ามาตอบเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ